สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าโอลาฟนะครับ อ้าวครับจระเข้ อ้าวครับฉลาม อืมแน่แน่แน่ ครับแมวเอา แมวตัวนี้ขึ้นได้ไหมครับขึ้นฉลามไปแมวขึ้นฉลามไปเลยครับอ๋อล่วงมาแล้วล่วงมาแล้ว อ้าวครับอูด อ้าวไดโนเสาร์คอยาวครับไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ เดิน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 มาเดินมาเดินมา อ่าแม่กับมังกรแหนมคึกตัวนี้ครับ เอ้มังกรแหนมคึก โอ้มีอะไรครับเออ King Kong King Kong King Kong อ้าว King Kong ตามมังกรแหนมคึกเลยครับเอาเอา อ๋อ อ้าวช้างแมมมด อ๋อสิงโตเอาเดินต่อแถวกันครับเดินต่อแถวกันครับเดินต่อแถวกันไปเลย อ๋อ แน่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  ต่อกันเป็นขบวนเลยครับวันนี้ต่อเป็นขบวนเลย อ๋อจระเข้นะครับจระเข้เลยครับ อ่าซุปเปอร์ฮีโร่ อ้าวแน่ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย